สวัสดีค่ะพี่น้อง ปุโรหิตของพระคริสต์นำความคิดเหมือนพระคริสต์ทุกอย่าง ทุกวันช่วยกันสรรสร้างเดินตามอย่างพระเยซูผู้เดียว เช้าตรู่เฝ้าเดี่ยวเป็นนิสัยไม่โกรธใครใจไม่ห่อเหี่ยว ยึดคำสอนพระเยซูผู้เดียว รักกลมเกลียวให้อภัยให้อภัยทำสิ่งใดขอพระองค์ทรงนำจิตจดจำพระคำสดใส พอเดินตามพระเยซูเรื่อยไป ถึงหลักชัยไปสวรรค์นั้นทุกคน ฮาเลลูยา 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 เซนตาราชิโรฟาราสีนันตาราเซ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน